อ่ะ ตอนนี้เรากำลังกำลังจะพิชิตงูนะคะ
ไอ้ตุ่นเห็นไอ้ตัวนี่ตัวนี้กลัวมาก
กำลังเรากำลังจะพิชิตงู
ตัวอะไรเหรอแม่
Snake.
เดี๋ยวยังมา
แม่ไปดู
No no no. <laughs> This is
แม่หนู หนูแต่นั่น
this is a snake. That is a snake.
บอกว่าอย่าทั้งขายอะไรอ้าวโอ้ยไหวกำลังจะเคลียร์กับยากขึ้นนะ
มันมีลูกหรือยังเนี่ย
เอาต่อเอาขาด
แค่พันแถวนี้ไม่ได้
ถามลองเดี๋ยวลองถามมัน
ใจผิดไงลูกมันเหมือนเนาะ
ฮะ
ใจมันเหมือนตั้งหก
ตบดูด
เห็นเนี่ย
ตบมือ
โอ้ยหนูไม่ต้องกลัวขนาดนั้น มันยังอยู่ในถัง <laughs> มันยังอยู่ในถังใจเย็น
ไม่ว่ามันโดนไปไหนแล้ว
ตบขา
ใจเย็นนะคะไหนดูชุดหน่อยถ่ายชุดก่อนโอ้โหดูชุดดิไอ้ไอ้
ตบมือ ตบมืออยากไปดูอ่ะอยากไปดู
ไอ้
จะเข้าไปเด็กๆอะออกมาจะวิ่งหนีไม่ทันออกมาเลยมันเนี่ยมายืนตรงนี้
ไปไปไป
มายืนตรงนี้เลย
เราให้กำลังใจ
ไอ้ไอ้นี่บังเลยนะเดี๋ยวก็ตัดให้เกลี้ยงเลย
เราให้กำลังใจอยู่ อยู่ข้างหลังนะคะ
ตัวยายลูกโดน
โดลิ
ตัวใหญ่โอ้ย
ไอแมนชิโล
ยุง หนูดุกดิกหน่อยลูก ดุกดิกหน่อยกิดทำไมเท้าแลบออกไปอย่างนั้นน่ะ
มากันโต
เร็ว
บี
ถังมันมีรูอยู่ในรูหรือเปล่า
ไปลูกไปห้อง
อย่าบอกนะว่าย้ายไปแล้ว
ไป อยากไปในห้องไป
ไหนอะ
อยากดู
ถังมันแตกถังมันแตกมีรู
โอ้
มันเข้าทางรูหรือเปล่า
ยังอยู่อ่ะ
เหรอ
แม่ชั่วโมงแมวอย่าไป
เออแมวไปได้ช่างมัน
แมวไปเลย
แม่ตบมือได้ ทาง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  ดุด ดุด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 
มีรู เออมันเข้ามันเข้าทางรูเปล่าวะแม่
อุ้ย เก็บ
ไม่รู้
คนทำแขนอยู่ไปโดน
มันรูมันก็ออกไม่ได้รูมันตัน
เพราะว่าลำพังปิดอ่ะมันปิดสนิทไม่ใช่เหรอ
แต่มันแตกไอ้ถังมันแตก
มันมีแตก
ตาบนบ้าง
ถังมันแตก
ฮะ ฮะ
เงียบเงียบ
ถ้ามันอยู่ก็อยู่ในถังถ้ามันไปไปไหนก็อยู่ในถังถังมีรูตั้งข้างหลังตัวอ้อมรอแล้วค่ะ
อ๋อมันดู เราก็ว่า อะไรดุดูวะ
งูป่าเนาะงูป่า
เลย แล้วเขาเหรอ
โยน
ไปเลย
โยน อะไรไปให้มันกินนิดนึง
นี่นี่เนื้อไก่อะโยนให้กินก่อนวะ
เออโยนโยนอะไรไปให้มันสักนิดนึงหน่อย
อะไรวะ อะไรวะ